เจ้า MG นะครับ HS PHEV 1.5 X Sunroof นะครับ รถปี 2022 นะ ไฟ Daytime Running Light เป็นระบบ LED สวย ๆ แบบนี้เลยนะครับผม ล้อแม็กอลอยขอบ 18 นิ้ว ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดขึ้นลงสะดวกรวดเร็วนะครับผม เครื่องเสียง Bose นะครับ รอบคันเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมด้วยเกียร์ Paddle Shift เราสั่งการด้วยเสียงก็คือเปิดซันรูฟนะครับซันรูฟก็จะทำการเปิดตัวเองเลย คันนี้เป็นหลังคากระจกหลังคาแก้วนะครับ สงครามขายด่วนวันนี้ 11 12 ออโต้จัดเต็มนะครับ กับรถ Plug-in Hybrid ประหยัดน้ำมันอีกเช่นเคยนะครับผมในยุคที่น้ำมันแพงเราต้องใช้รถไฮบริดเท่านั้นนะครับผมเป็นกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะ เข้ามาใหม่อีก 1 คันนะครับ วันนี้อยู่กับเซลเต้ที่ 11 12 ออโต้เราจะมาแนะนำให้ชมกันนะครับผมกับเจ้า MG HS นะครับ 1.5X นะครับ Plug-in Hybrid คันนี้ Sunroof ด้วยนะครับ ตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับผมอยากรู้ว่ารถสวยแค่ไหนมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับกับเจ้า MG HS นะครับผม Plug-in Hybrid คันนี้นะครับนี่มีด้านหน้าเลยเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนี่ไฟ Daytime Running Light เป็นระบบ LED สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแล้วนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ สีดำสะอาดสะอาดเดิมๆนี่ คันนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันด้วยนะครับผมนี่ล้อแม็กอลอยขอบ 18 นิ้วนะรัดด้วยยางมิชลินนะครับผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวระบบ LED นี่สวยๆ อย่างนี้เลยนี่ ไฟวิ่งสวยๆเลยนะครับ มีกล้องด้วยนะครับ รถสีเดิมนี่เงาเงา เงาเงาอย่างนี้เลยใครหาอยู่บอกเลยนะครับ ในยุคที่น้ำมันแพงต้องใช้รถไฮบริดเท่านั้นนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายขนาดใหญ่นะมีไฟ light guiding สวยๆนะครับผมนี่ ไฟเบรกก็เป็นระบบ LED เช่นกันเซ็นเซอร์ถอยหลังครบๆ 4 จุดกล้องหลังครบๆไฟเบรกดวงที่ 3 จัดเต็มนะครับผมคันนี้ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดขึ้นลงสะดวกรวดเร็วนะครับผม เราดูหัวน็อตกันหน่อย นี่หัวน็อตสวยๆเดิมๆเลยนี่ไม่มีรอยแกะเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบ ให้ดูจัดจะกันไปเลยนะครับนี่ อุปกรณ์เดิมจากโรงงานครบนะครับ แผ่นบังสายตานะครับผม wall charge นี่ สายชาร์จ อยู่ครบจัดเต็มคันนี้ใครได้ไปคือได้รถพร้อมใช้งานของครบนะครับ ฝาท้ายปิดง่ายๆ ปลายนิ้วสัมผัสขึ้นลงสะดวกรวดเร็ว ทันใจแน่นอนนะครับผมรถสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปรีวิวด้านในกันต่อว่าสวยแค่ไหนนะครับผมเริ่มที่แผงประตูกันเลยแผงประตูเป็นหนังนะครับเป็นวัสดุ soft touch เดินด้ายด้วยนะครับผมกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับผมเครื่องเสียง Bose นะครับรอบคัน เป็นเครื่องเสียง Bose เฉพาะตัวท็อปนะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะกึ่งทรง bucket seat นะครับสีดำหนังนะเดินขลิบด้วยด้ายแดงปรับไฟฟ้า จัดเต็มจัดเต็มบอกเลยว่าจัดเต็ม MG นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการไม่กักออปชันอยู่แล้วพวงมาลัยนะครับเป็นหนังนะเป็นหนังขลิบด้วยด้ายแดงเช่นกันนะครับผมนี่สวยอย่างนี้เลย เป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมด้วยเกียร์ Paddle Shift ระบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Cruise Control Lane Sensing มีมาครบๆเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นจอ TFT ขนาดใหญ่ซิ่งๆแบบนี้เลย เลขไมล์เพียงแค่ 136,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับผม คอนโซลนี่คอนโซลสวยๆเดิมๆนี่เป็นหนังวัสดุ soft touch นะจับไปนุ่มนวลนะครับผมขลิบด้วยด้ายแดงนะครับผม แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะแยกอิสระซ้ายขวา คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มนะครับระบบสั่งการด้วยเสียงมีมาครบนะครับผมเดี๋ยวเราลอง test กันนะครับน้องตากล้องขึ้นรถหน่อยหน้าจอนะครับนี่สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลย ง่ายๆปลายนิ้วสัมผัส
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ เราสั่งการด้วยเสียงก็คือเปิดซันรูฟนะครับซันรูฟก็จะทำการเปิดตัวเองเลยคันนี้เป็นหลังคากระจกหลังคาแก้วนะครับเปิดได้กว้างขวางรับลมนี่ท่องเที่ยวสบายๆหากต้องการปิดก็ง่ายๆครับ
ฉันอยู่นี่
ปิดซันรูฟ ซันรูฟก็จะทำการปิดตัวเองระบบสั่งการด้วยเสียงใช้ได้จริงนะใช้คำว่าใช้ได้จริงเลยนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานเลย เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมนะเป็นเกียร์อัตโนมัติระบบแน่นๆเลยกล้อง360องศาสวิตช์เปิดฝาท้ายนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold มีระบบออกตัวทางลาดชันนะครับผมสามารถปรับโหมดขับขี่ได้ปรับเป็นไฟฟ้าล้วนได้นะครับผมรถสวยพร้อมใช้งานจริงๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันต่อแผงประตูก็ยังคงสวยเดิมเหมือนกันนะครับมีเครื่องเสียง Bose เนอะมีลำโพงเสียงแหลมอยู่ที่ด้านบนลำโพงเสียงทุ้มอยู่ที่ด้านล่างจัดเต็มเลยจัดเต็มใช้คำว่าจัดเต็มจริงๆเบาะก็ยังเป็นเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตนะครับขลิบด้วยด้ายแดงนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆนี่หนังไม่มีฉีกไม่มีขาดนุ่มๆอย่างนี้เลยเรียบๆนะครับปีกแน่นๆไม่มีล้มเลยนะครับผม แอร์หลังนะครับมีแอร์หลังให้มี USB ชาร์จให้ถึง2จุด ตอบรับทุกการเดินทางแน่นอนนะครับผม สำหรับห้องเครื่องเจ้า MG HS 1.5 X PHEV ตัวท็อปซันรูฟนะครับนี่เครื่องเดินเรียบปกติเลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอเลขไมล์นะครับนี่ให้ดูหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยแกะเลยนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ ใครหาอยู่บอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับผม เครื่องเดินเรียบนี่ไม่มีการรื้อการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับสงครามขายด่วนของ 11 12 ออโต้ของพวกเรานะครับขอเปิดตัวด้วยเจ้า MG นะครับ HS PHEV 1.5 X Sunroof นะครับรถปี 2022 นะ เลขไมล์แสนนิดๆเท่านั้นนะครับกับราคาเบาๆนะครับเพียงแค่ 498,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 498,000 บาท ได้รถไฮบริดฟังก์ชันแน่นๆไปใช้งานนะครับผมท่านใดสนใจนะครับติดต่อเซลเต้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0952463552 0952463552 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงขอบคุณครับ